มันแห้งน้ำเบิด
ขับมาแล้วขับมานี่แล้ว
เอาไว้ไก่ให้แล้วจิ๋ว
ลืมละ ซิ่งเลยซิ่งเลยไม่มีข้างหลังแล้ว
อยากกิน
อืม
บีบแต่ด้วยติ๊ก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  แบบนี้
อ๋อครับเจ้าจะลงรถเป็นหรือเปล่าครับ
เอาตามไปเกาะตรง ก็ลงไปดิ
ลงรถไม่เป็นครับ
ก็ก้าวขาออกไปแม่ออกให้แล้ว จะไปข่มลูกก็กลัวมันหงายหลังนะวะ
เบาอะนะ
อืม
เอามาใส่เพื่อความสวยงามแล้วนะ อีกไม่ได้ เออมันยากตรงไหนนะ
สีฟ้าหมดเลยไม่ชุดอะ
อืม
เพิ่งสังเกต
บอกแล้วอย่าพังแฟนในแน่ ไป คันโยก อืม อ่าไม่ใส่ ใส่ตรงนั้นไม่ได้พวงมาลัยเอาไว้ครับ อืม ใส่ตรงกระบะตักดิ รถมันติดไฟเหรอหรืออะไร หรือเรียก หืม มา